นี่คือรีสอร์ทสุดหรูริมหาดกับโปรดีๆ เริ่มต้นแค่ สี่ แบงค์เทาที่นี่ Sofitel KrabiPhokeethra Golf and Spa Resort ที่พักสวยหรูตกแต่งสไตล์ colonial พร้อมอาหารและกิจกรรมครบจบในที่เดียว ห้องพักสะอาดกว้างขวางน่านอนมีให้เลือกหลายประเภทพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมาตรฐานโรงแรม ห้า ดาว รวมอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่จัดแบบอลังการอาหารหลากหลายขนมปังเบเกอรี่ก็จัดเต็ม ไฮไลท์คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมกิจกรรมเสริมมากมายจะพายเรือคายักนอนอาบแดดหรือจะเล่นสกูตเตอร์น้ำอย่างเท่ และยังมีสนามกอล์ฟขนาดใหญ่ฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการสปานวดผ่อนคลายและสปานวดหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ล็อกซิทาน โซนสำหรับเด็กๆก็มีทั้งสนามเด็กเล่น kids club กิจกรรมสนุกเพลิดเพลินกันได้ทั้งวัน มื้อเที่ยงมานั่งชิลๆริมสระกับเมนูอาหารนานาชาติและเครื่องดื่มหลากหลาย ช่วงเย็นมีโชว์รำไทยสวยๆให้เราได้ชมกันอีกด้วย ส่วนดินเนอร์ก็มีทั้งห้องอาหารอิตาเลียนและห้องอาหารอินเดียอาหารไทยรวมถึงบาร์ค็อกเทล create เมนูได้มากมาย เป็นอีกหนึ่งที่พักสุดประทับใจที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัส